เรา จะลงมาปล่อย ปล่อยปลาปล่อยกบพี่น้อง คืน โอ้ยป่ามาละ
แล้วปะ
ฮะ
เหมือนร้อยหมู
ไหน
ร้อยหมูมากินได้ไหม
เออ โอ้ ลงยังไงล่ะนี่ กิ่งขลุกขลุกไปนู่นเด้อเฮ้ยนั่นรอยหมูมั้งน่ะ
อืมไม่ใช่ร้อยหมู
เอาอะไรก่อน
นี่อะไรนะ
อันนี้ปลาไหล
แบบไหนเนี่ยอะไร
กบ
อ๋อ ปลาไหล
เอาปลาไหลก่อนเนี่ย
ใจทำนะ
อืม
เอาไอ้นี่โหไม่ใช่ เออ จับถู
จับถู อึบ
เออ เอาช่วยท่านท่านช่วยเราเลย
ไป ขอให้ ปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บหายด้วยเด้อให้มีโชคมีลาภ อืม
ท่านโอ้ดูดูดู
พี่น้องดู
โอ้ยจับคุณอยู่ว่ะ
<laughs> ว้า
เออคุณวะ อีกบเยอะเนี่ยแถวเนี้ย
มาปล่อยปลาปล่อยกบพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็อยู่ตามข้างนี้ปลา โอ้โหกบ
กบ ทำไงเดี๋ยวเอาถุงออกก่อนระวังเขากระโดดใส่หน้าค่ะล่ะ
อ้าวปล่อยกบปล่อยปลาไปเล
ไป ไป
ยปล่อยอยู่ตามธรรมชาตินะลูกนะ
ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขไป
เอ อปล่อยกบเด้อ
ไป เอาลูกไปสิ
โอ้ยออกไปไม่ต้องขึ้นมา
<laughs>
ติ้วดิว
ไป
ติ้วดิวเฮ้ยไม่ต้องยัดขึ้นมาลงไป
ปล่อยกบพี่น้อง
โอ้ยกบสีทองสามตัว
<laughs> กี่ตัวน่ะ สีทองเหลืองอาราม
โอ้โหสีทองด้วยเนี่ย
ไปไป
จับไหนจับไหน ตุ้ม
มุม
ดูมันว่ายน้ำเก่งก็ปลาอ่ะ
ไปแล้ว ไปเด้อ
เออ
มาปล่อยกบกันจ้าอืม
กบเลี้ยงมั้งเนี่ย มันคุ้นอย่างเงี้ย ปล่อยจ้าเนี่ยไป อยู่เลย อยู่ในสระนี่นะ
ปลาลงปลาไหลยังไม่ไปเลยนู่นปลาไหลยังอยู่อ่ะ
อย่าไปที่อื่นนะลูก จับหัวนี่
สองตัวนู่นนู่นอีกตัว
โอ้ย
เห็นปะ
มันยังไม่คุ้นน้ำ
อืมค่อยๆ ไป หากินอยู่กับธรรมชาติ
หากินเองนะลูกเนอะ
ไม่ต้องถ้าอยู่ในถุงก็เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปฆ่าไปแกง เนาะ
หลุดน้ำตุ้มตุ้มตุ้ม
อืม
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ค่อยๆค่อยๆชิน ดูแลตัวเองกัน
อุ๊ย
<laughs> ไปสิลูกเออ ซื้อมาปล่อยแล้วเนี่ยนะไถชีวิต นะ
เอ้งวดนี้แม่ถูกหวยนะเนี่ย ให้แม่ถูกหวยเด้อ อืมถูกรางวัลใหญ่ๆนะลูกนะ เดี๋ยวจะซื้อเพื่อนมาให้อีก
อืมปลาไหลบุ้ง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 
ถ้าถูกหวยเดี๋ยวจะไปเหมามาปล่อยนี่เลยมีเพื่อนเยอะๆเนาะ
อืม
อืม
อย่ายุ่งเราอะ
มีเพื่อนเยอะๆเนาะอืม จะได้พาเพื่อนมาหากันเนาะโอ๊ยไอ้แก้วเหยียบมือไอ้หานี่ อืม
แก้วก็มาปล่อยเนาะ
แม่ถูกหวยเยอะๆนะ
ไป
แม่จะไปซื้อมาปล่อยอีก หาเพื่อนให้
ได้หาเพื่อนมาให้ ไอ้เจ้านี่ก็มานั่งเนี่ยเนี่ย
อะไรล่ะ
อยาก
โดดเลยนะแม่
อยากอาบน้ำกระโดดลงมาเลย กระโดดลงเลยแก้วไม่มีใครว่า อืม
ไหนวะอ๋อยังอยู่เลย
อืม
มันยังไม่คุ้น แต่ใบไผ่เยอะมันชอบ
อืม
อะไร
นุ่นหมดอยู่ใบนู่นนุ่นอันนู้นหมดอยู่ใบไผ่
อืมยังอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ก็มีหมูป่าด้วยนะพี่น้อง นะธรรมชาติ จุดซ่านี่คือธรรมชาติล้วนๆพี่น้องจะมีกบ กบอยู่กับธรรมชาติตรงนี้นะคะหลายหลายสิบตัวพี่น้อง เอากูคุยกับใครปะเนี่ย กล้องหมดไปตั้งนานละ
ที่ตัวนั้นไปไหนไม่รู้
กระโดดป้องไปนู่นน่ะ คงว่ายไปทางไหนแล้วล่ะ